ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
จูงมือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมกับพี่อูเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บ้านปางต้นผึ้ง ชุมชนเล็กๆ กลางหุบเขาของตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่นี่นะครับมีสถานที่แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจเยอะเลยล่ะครับ โดยเฉพาะประวัติศาสตร์บนเส้นทางรถไฟ ดังนั้นวันนี้เราจะตามรอยรางเที่ยวปางต้นผึ้งกันครับ
เที่ยวละไมไทยแลนด์
เป็นไงบ้างครับพี่อูครับ
โอ้นี่สวยมากอ่ะน้องแห้ว แล้วนี่ดูบรรยากาศดิ เรียกได้ว่านี่ สถานีรถไฟเนี่ยก็ยังคงความแบบของเก่าดั้งเดิมไว้นะ แล้วก็บรรยากาศรอบข้างคือธรรมชาติก็ยังแบบอู้ฟู่อ่ะ เรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็คลาสสิกมากน้องแห้ว
อืม ใช่ครับ นี่นานๆทีเราจะเจอสถานีรถไฟที่คลาสสิกแบบนี้อยู่ในกลางหุบเขาเลยนะครับพี่อูครับอืม
ครับ ใช่เนี่ย
แต่อย่าเพิ่งเพลิดเพลินกับสถานีไปครับพี่อูครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าตอนนี้นะครับ นายกสมยศกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำลังรอเราอยู่จะพาเราไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวเหรอ
ใช่
ไปสิ
ไป
ทางไหน
ทางนี้ดีกว่า
ทางนี้ไม่ได้
ทางนั้นรถไฟมาแล้ว
อ่างั้นไปทางนี้ทางนี้ไปครับคุณผู้ชมครับเร็ว
<laughs> ไปทางนี้ครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
นี่ครับพี่อู สวัสดีครับท่านนายกสมยศครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับครับ
เมื่อเช้าอะครับ ผมตื่นเช้ามาก ซึ่งนานๆจะตื่นที ใส่บาตรกับชาวบ้าน สบายใจสบายใจ แล้วก็มาเห็นบรรยากาศรอบๆเนี่ยครับ สบายตาสบายตา นี่จริงๆนะครับ ชอบมากเลยครับอืม
ก็เป็นวิถีชีวิตเดิมๆของท้องถิ่นเนาะ
ครับ
ครับ
อืมครับแต่ว่าที่เนี่ยยังคงความดั้งเดิมของของพื้นที่ชุมชน
เออ
แล้วก็สถานีรถไฟด้วยทุก ๆ อย่างเลยครับ อะไรที่ทำให้ นายกสมยศนะครับ รู้สึกว่าที่เนี่ยเหมาะที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ครับ
อืม เออใช่ครับ
ครับ ก็อันดับแรกก็คือหนึ่งในเรื่องของสถานีรถไฟปางต้นผึ้งเนาะอันดับแรกที่เรายัง
ครับ
ทรงในเรื่องของวัฒนธรรมเดิมอยู่แล้วก็สถานที่ยังเดิมอยู่แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวของเราก็จะมีถ้ำน้ำลอด
อืม น้ำลอด
ถ้ำปางตุบขอบ
ครับ
แล้วก็ สถานที่ท่องเที่ยวก็คือหนึ่งที่เราจะดูในเรื่องของ บริบทของต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในตำบล
โห
อุ้ย ต้นอะไรครับ
ต้นรวงผึ้งนะครับ
ต้นหลวงพึ่ง
ก็อยากจะให้ทางที่พวกเราได้เห็นได้ชมของในตำบลบ้านด่านนาขามแล้วก็ในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวของเราก็คือสวนวนเกษตร
อ๋อ
ในตำบลบ้านด่านนาขามของเรา
โหเรียกได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะแยะ ของกินก็อู้ฟู่
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอเที่ยวปางต้นผึ้งแบบจัดเต็มเลยได้ไหมครับ
ได้ครับก็จะมอบหมายให้ผู้ใหญ่แดงกับรองอุเนาะเชิญพาเที่ยวเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
อืมแล้วที่แรกที่จะพาผมไปเที่ยวคือที่ไหนครับ
จะพาไปเที่ยวสะพานนะครับกลับหัวนะครับ ที่ที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้านนะครับ
แป๊บครับสะพานกลับหัวถ้ารถไฟเวลามาเขาไม่ต้องตีลังกากลับหัวด้วยเหรอครับ
ก็ เป็นไปได้นะครับก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวกลับหัวให้ได้ครับ
เหรอ
ต้องดูภาพถ่ายครับต้องไปดูเองครับ
ไปดูด้วยตาเองเหรอ
ครับผม
หัวผู้ใหญ่อาจจะอำเราพี่อูเออ
อ่าโอเคต้องไปดูด้วยตา
ครับผม
ครับ
อันนั้นเดี๋ยวก็ขอบคุณท่านนายกมากนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่า โอ้โห
โห สุดยอดเลยอะ
โชคดีมากอ่ะสวยมาก
ครับ
ครับ
นี่เราแบบมาอยู่ใกล้แบบว่า under เลยนะ
ใช่
โอ้โหมีความสุขมากสวยมากผู้ใหญ่
เห็นใกล้แล้วก็ดูอลังการมากเลยนะครับ
ครับอืม
ครับมีมีที่นี่ที่เดียวที่สะพานรวงผึ้งที่ว่าทำที่ข้างล่าง
ครับผม
ทรงแบบนี้อะครับ
ไม่เหมือนที่อื่นนะครับทรงแบบนี้ครับ
อ
ทำไมืถึงสร้างทรงแบบนี้อะครับ
ม
เพราะว่าเมื่อก่อนมีการ
มันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
สงครามโลกครั้งที่สองนะครับมีญี่ปุ่นกับที่
ครับ
อ๋อ
ว่ามาก่อสร้างทางทางรถไฟนะครับ
นี่มีมานานแล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้ครับนานแล้วครับจะทำข้างบนไม่ได้นะครับต้องมาทำข้างล่างนะครับงั้นโดนระเบิดต้องหลบหมายถึงว่าหลบศัตรูก็คือว่า
ครับ ครับ
เขาเปี้ยงระเบิดลงมานะครับต้องก่อสร้างข้างล่างขึ้นไปบังไว้
อ๋อ
งั้นก็
อ๋อ
หมายถึง
จะงั้นก็ทำไม่ได้ครับสะพานเนี่ย
ไอ้โครงสร้างที่ดูโค้งๆแบบนี้ถ้าหากว่าเราสร้างแบบปกติ
ไม่ได้ครับ
ทางข้างบนที่เขาจะทิ้งระเบิดลงมาเขาจะรู้ว่าตรงนี้เป็นสะพาน
เห็นเขาเห็นเขาเห็น สะพานเรา
ครับ
อื
ต้องทำข้างล่างขึ้นไปแล้วบัง
ม
จะไม่เห็นว่าเราก่อสร้าง
ครับ
นะครับก็ถึงทำเส้นนี้ได้นะครับ
อ๋อ
ครับอย่างนี้ครับ
แล้วอย่างตามประวัติที่เล่ามาเนี่ยยังไม่เคยโดนระเบิดเลยใช่ไหมฮะ
อย่างครับแต่มีสะพานอีกจุดนู้นเป็นอย่างเงี้ยแต่โดนโดนระเบิดพังหมดละ
อ๋อมีมีที่โดนระเบิดก็มี
มีมีจุดครับผม
โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสะพานรถไฟแห่งเนี้ยจะรอดจากการทิ้งระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองได้ยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นความล้ำสมัยด้านวิศวกรรมจริงๆเลยนะแห้ว
ใช่ครับพี่อูน่าทึ่งจริงๆครับเพื่อที่จะหลอกพันธมิตรเนี่ยไม่ให้รู้ว่าเป็นสะพานที่ญี่ปุ่นใช้ลำเลียงอาวุธแทนที่จะสร้างโครงสะพานหรือว่าส่วนโค้งไว้ด้านบนนะครับก็ออกแบบให้อยู่ด้านล่างแทนดังนั้นเนี่ยเมื่อมองจากเครื่องบินลงมาก็จะดูเป็นรางรถไฟปกติแถมสร้างถูกต้องตามหลักวิศวกรรมอีกด้วยครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
กลับมาเที่ยวตามรอยรางที่บ้านปางต้นผึ้งกันต่อนะครับ ห่างจากสะพานรถไฟกลับหัวหรือว่าสะพานรวงผึ้งมาไม่ไกล พี่อุ๊กับผู้ใหญ่เนี่ยก็จะพาเราไปชมสะพานรถไฟที่มีตอม่อสูงที่สุดของอุตรดิตถ์กันต่อครับ โอ้โห สูงจังเลยอะครับเนี่ย
นั่นน่ะสิ นี่ผมว่าสะพานรถไฟกลับหัวว่าแปลกแล้วนะ พอมาจุดนี้เนี่ยแบบสูงนี่กะว่าจะไปถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยเหรอครับเนี่ยฮะทำไมต้องสูงขนาดนี้ครับผู้ใหญ่ครับ
คือจุดนี้นะครับสะพานตรงนี้มันเป็นร่องหุบเขานะครับก็จะมีน้ำนะครับ
ครับ อ๋อ
ออกจาก ห้วยจากดอยมานะครับ
ครับ
ก็จะเป็นน้ำหน้าฝนเนี่ยน้ำจะมาตามร่องเต็มหมดเลยนะตรงนี้ครับถึงถึงต้องทำสะพานให้สูงนะครับ
อืมครับ ครับ
จุดนี้นะครับถ้าไม่ทำสูง กั้นน้ำไว้ก็จะไปพังชาวบ้านที่อยู่ข้างข้างข้างล่างจะได้ผลกระทบนะครับต้องทำ
ครับ อืม
อ๋อ
ทางระบายน้ำออกไปกั้นไม่ได้ครับ
เข้าใจแล้วอ๋อ
ครับผม
ถ้าวันไหนกั้นปุ๊บ เจอหุบเขากั้นปุ๊บน้ำมาปุ๊บก็ถล่มปุ๊บมันก็จะเดือดร้อนชาวบ้านเขาครับ
ก็เลยปั๊บเลย
อืม
ผมเลย
อืม
ก็จะปั๊บเลย
ต้องทำพานสูงเลยครับ
อืมครับ ก็เลยทำสูงไว้ก่อน
ครับ
อืม
อ๋อ ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นี่เองอืม
ครับอันนี้ถือว่าสูงที่สุดในจังหวัดเลยไหมฮะ
สูงในจังหวัดครับ
สูงที่สุดในจังหวัดเลย
ครับผม
แน่นะสูงที่สุดในจังหวัดหรือเปล่า
อืม
แน่ค่ะใช่
แน่นะ เพราะเราไม่เคยออกจังหวัดอื่นเลย
ใช่
<laughs> เราไปเที่ยวสองสะพานมาแล้วครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อครับ พี่อุครับ
ค่ะ ทีนี้จะพาไปเอ่อเส้นทางประวัติศาสตร์นะคะ คืออุโมงค์รถไฟค่ะ
อุโมงค์รถไฟที่อุตรดิตถ์มีด้วยเหรอครับ
มีสิคะ
แน่นะ
แน่ค่ะโอ้โห
โอ้โห
แล้วอย่างนี้ถ้าหากว่าเราอยากจะได้รูปสวยๆเนี่ยนะครับ เราจะได้เห็นรถไฟรอดมาจากอุโมงค์ไหมครับ
ค่ะ ไม่ได้เห็นค่ะ
เออ
แต่ก็แล้วแต่จังหวะว่าเราจะไปช่วงที่รถไฟมาช่วงณช่วงที่เวลานั้นหรือเปล่า
โอ
หรือจะไปไหมคะ
้ อยากไปครับ
ไปเลยไหม
ไปเลยก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวไม่ทันรถไฟ
ไปไปไป
ไปเลยค่ะไปเชิญค่ะ
ครับ ตรงไหนดีครับ
อ่ะทางนี้ค่ะ
ไม่ใช่ทางนี้เหรอเราจะไปดูต้นน้ำสะพานตรง
อุโมงค์ปางตูบขอบ อืม สวยดีครับ พี่อูจริง ๆ แล้วเนี่ยปกติน้องชอบเดินทางท่องเที่ยวรถไฟนะครับสายเหนือนะครับ
ครับ
แต่ไม่รู้เลยว่าที่อุตรดิตถ์เนี่ยนะครับมีอุโมงค์รถไฟแบบนี้ด้วยอะ
ใช่ปกติที่เขาเที่ยวกันนะครับ ที่เขาชอบเที่ยวกันเลยนะ ก็คือที่ขุนตาล
ใช
ลำปางนะ
่
ก็มีอุโมงค์รถไฟแบบนี้เหมือนกันแต่ที่นี่อุตรดิตถ์ก็มีเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อุโมงค์ขุนตาลครับลำปางนะครับก็จะเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดนะครับแห่ง
ครับ
ในประเทศไทย
แห่งรถไฟสายเหนือนะครับส่วนอุโมงค์ปางตุขอบนะก็เป็นถ้ำที่สั้นนะครับก็ก่อนที่เดินทางจาก กรุงเทพนะครับจะผ่านอุโมงค์นี้เป็นแห่งแรกนะครับก็สร้างสมัยรัชกาลที่
ครับ
ห้านะครับอุโมงค์แห่งนี้นะครับ
ครับ อ
เรียกืได้ว่าแต่ละอุโมงค์เนี่ยเขาก็มี
ม
character แตกต่างกันนะอืมจุดเด่น
ใช่ยาวสุดในประเทศก็คือขุนตาล
ครับ
แต่เปิดประตูเข้าเมืองเหนือเนี่ยตรงที่นี่เลยที่
ที่นี่เลย
ใช่ที่แรก
แรกเลย
ที่ไหนครับ
ค่ะใช่ ปางต้นผึ้งค่ะ
แต่จุดเนี่ยครับอุโมงค์ปางตูบขอบเนี่ยครับทำไมต้องชื่อปางตูบขอบมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ๋อเมื่อก่อนนะครับคือจะมีบ้านพักคนงานที่ทำทางรถไฟนะครับก็อยู่ข้างๆกับขอบมีปางแล้วก็มีตูบด้วยนะครับตูบ
ตูบคือ
อืม
คือเหมือนกระท่อมนะครับ
กาทอ
อ๋อกระท่อม
จะ
ใช่ตูบ
กระต๊อบอะไรพวกนี้
ยาวไปครับผม
อื
ใช่
ม
ส่วนตูบก็จะเป็นแถวๆเนี้ย
ใช่
เป็นงานคนงานรถไฟอยู่แถวนี้จะเป็นบ้านพักบ้านเนี้ยเขาเรียกว่าตูบนะครับเป็นปางตูบขอบ
ครับผม
คืนนี้เนี่ยผมจะสร้างตูบนอนอยู่แถวนี้ดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวเช้าๆได้ดูรถไฟตอนเช้าๆ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
กินกาแฟเนาะโอ้โหชิลมาก
เออ ใช่
อืม
ได้เลยค่ะ
ได้เลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวพาค่ะ
โอเคเอาเดี๋ยวพาคนงานสร้างตูบให้เลยนะ
ได้ก็ได้นะ
ใช่
ไปเลยโอเค
ได้เลยค่ะ
นอกจากอุโมงค์ปางตูบขอบจะเป็นอุโมงค์รถไฟแห่งแรกของทางรถไฟสายเหนือซึ่งสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แล้วยังเป็นอุโมงค์รถไฟแห่งเดียวของจังหวัดอุตรดิตถ์และเป็นอุโมงค์รถไฟลอดหนึ่งในแปดแห่งของประเทศไทยอีกด้วยล่ะครับ
ซึ่งระยะทางของอุโมงค์ปางตูบขอบเนี่ยนะครับ มีระยะทางรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์เก้า เมตร ด้านในนี้นะครับ เรายังได้เห็นเสาโทรเลขที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันในสมัยนั้น แล้วก็ร่องรอยของการใช้อิฐแดงสร้างอุโมงค์อีกด้วยครับ
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
หุยมีดวงไฟด้วยอ่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ย เอาแล้ว
กระสือกระสือ
คนของเรา
<laughs>
พี่อู๋ครับเมื่อก่อนคือ หลุมหลบภัยเหรอครับ
อ่าไม่ใช่หลุมหลบภัยค่ะเป็นอุโมงค์น้ำลอดค่ะ
อ้าว อุโมงค์น้ำลอดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว อุโมงค์น้ำลอดอย่างนี้รถไฟก็ผ่านไม่ได้สิครับตรงนี้
ไม่ได้ค่ะอันเนี้ยเขาสร้างไว้สำหรับเอ่อให้น้ำลอดผ่านไปค่ะ
อ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
ืม
มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับลำเลียงเอ่อของลำเลียงอาวุธสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจะเป็นคนผ่านซะส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
อ
ในการลำเลียง
ใช่ ใชื
ม
อะไรต่างๆอ๋อเมื่อก่อนเป็นยังไงอะครับผู้ใหญ่
่ ใช่ใช่
เมื่อก่อนนี่จะเป็นสะพานนะครับสะพานรถไฟผ่านนะครับ
ครับ
เนี่ยนะ
อ่า
สงครามโลกครั้งที่สองก็เจอเครื่องบินโยนระเบิดบอมนะครับ
ครับ
ก็สร้างมาก็โดนบอมตลอดก็เลยทำเป็นถ้ำ
อืม
นะครับแล้วเอาดินมาถมดินพวกไหลพวกนี้เอามาถมหมดเลย ก็ทำเป็นถ้ำลอดเพราะว่ากั้นมันจะเป็นที่กั้นน้ำอยู่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันเกิดเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าน้ำจะผ่านนี่ตลอดมันต้องทำเพื่อให้รอดไปนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ทำก็จะท่วมไร่เสียหายหมด
อ
ครับตรงนี้นะครับก็จะทำให้ดินถล่มอะไรเนี่ยทำให้ทางรถไฟเสียหายได้นะครับก็เลยทำเจาะน้ำเป็นถ้ำลอดไปปัจจุบันนี้นะครับ
ืม อ๋อ
ครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้คนสามารถเดินทะลุได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อ
ได้ครับแต่ข้างในก็
ได้
ืม
จะมืดหมดเลยครับ
มืดครับจะมีข้างคาวมีอะไรนี่ครับ
ใช่ค่ะมืดค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้เราเจอน้ำของจริงแล้วครับตรงนี้ครับเนี่ยครับ
ก็คือ
ตอนนี้ผู้ใหญ่เท้าเปียกไปหมดแล้วครับ <laughs> พี่อูก็จะใช้กำลังภายใน อ้าวอย่างนี้เรียกจมครับอย่างนี้จม
จมไหมไม่จมครับจมครับ
อะไรพี่อูกลัวค้างคาวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เปล่าครับสว่างแล้ว สว่างวาบ
อ้าวแล้วอุ้ยตรงนี้เราเดินได้
นี่มานี่เร็ว
ตรงนี้เป็นลำธารทุกทีเป็นลำธารแต่พอพอโดนระเบิดอ่ะมันก็เลยกั้นทางน้ำใช่ไหมเพราะว่าคลองห้วยมันมาทางนี้
ครับ ครับ
อ่ามันเขาก็เลยต้องทำเพื่อไม่ให้อ่าดินอ่ะมันมาปิดทางน้ำ
อ๋
เขาก็เลยทำ
ตรงนี้คือทำมาใหม่
อ
ใช่ค่ะ
เพื่อเชื่อมกับทางนั้นดินไปทางนั้น
ตอน ใช
น้ำจะมาสองที่
่
อ๋อ
ตอนนี้พี่อูพาเรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะมาเที่ยวทั้งวันอยากทราบที่มาที่ไปของชื่อหมู่บ้านไหมคะ
อืม ปางต้นผึ้งนะ
ปางต้นผึ้งนะ
ครับ
ใช่
อยาก
เดี๋ยว
ใช่ไหม
รู้ครับ
อยากรู้เดี๋ยวพี่พาไป
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะสวนวนเกษตร
อืม อันนี้คือสวนวนเกษตรเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะค่ะไปเลยค่ะ
ไปครับพี่อู
ไปเลยครับ
แล้วน่าจะมีอะไรกินอยู่อย่างนี้นะวนเกษตรนะ
อ่า <laughs>
ปล่อยให้เดินไปก่อนครับพี่วนเกษตรต้องมีของเกษตรกินนี่
เขาบอกเคยเนาะเจี้ยเนาะนะ กำลังมา
ขนมไข่ลิงไม่ใช่ มายงชิด
ของเขาก็จะเคยคลอด
อืมไปต่อ
ค่ะถึงแล้วค่ะนี่คือที่มาของชื่อหมู่บ้านปางต้นผึ้งค่ะ
โอ้
อ๋ออันนี้ก็คือต้นผึ้งเหรอครับ
นี่เลยค่ะ
อืม
ใช่
ต้นผึ้ง
ที่มาของต้นผึ้งนะครับหรือบ้านต้นผึ้งนะครับก็เมื่อก่อนนะจะมีผึ้งมาเกาะ นะครับเกาะเต็มนะครับ
อ๋อเขามาทำรังเต็มหมดเลยเหรอครับ
ครับรังเต็มหมดเลย
อืม
นะครับเมื่อก่อนจะอยู่หลังฐานีนู่นนะจะมีใกล้ๆฐานีนะเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ผึ้งล้มไปแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เลยมีที่นี่จุดหนึ่งแล้วก็มีข้างหลังที่หมู่บ้านใกล้ๆผมอีกจุดหนึ่งต้นผึ้งนะ
ครับ
อืม
ครับมี
แสดงว่าจากที่เราสำรวจพื้นที่ของหมู่บ้านเราเนี่ยมีไม่กี่ต้นเองครับ
ครับผม
ครับไม่มีกี่ต้นครับประมาณสักสามต้นได้อยู่ครับ
อ๋อ
แต่ละต้นคือต้นยักษ์ๆเท่านี้หมดเลยเหรอครับ
ครับยักษ์
โอ้โห
อย่างนี้อายุประมาณกี่ปีอะครับ
ประมาณร้อยกว่าปีครับ
เป็นร้อยปีนะครับ
ใช่
เป็นปู่แล้วเนาะเป็นทว่ดเลยอ่ะ
ใช
ร้อยกว่า
สูง
ใช่
ปีครับ
มาก
ใช่ค่ะใช่
อ่ะมาให้ทายกันว่าจะกี่คนโอบ
กี่คนโอบตอนนี้เรามีสี่คน
กี่คนโอบครับคุณผู้ชมอืม
กี่คนโอบเหรอ
ลองเลยไหมคะ
เกินสิบ
ผมว่าเยอะกว่านั้น
เหรอ
อ่า
อ่ะ
ครับ
ถึงยี่สิบไหมครับ ต้องลองดู
เดี๋ยวเราไปเกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาเลยนะเรามาดูกันอ่ะเริ่มเลย
ได้ครับ
อ่ะตาสีตาสา
อืม <laughs> สิบห้าเท่าไหร่เอ่ยสิบหกครับ
สิบเจ็ดค่ะ
และสุดท้าย
สิบ
สิบแปดครับสิบแปดคนโอบโอ้โห
สิบแปดคน
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เนี่ยครับพี่อูขนาดว่าเรามาที่ปางต้นผึ้งน่ะฤดูร้อนแบบนี้ยังสวยเลยเนาะ
อืม
ครับผู้ใหญ่ครับถ้าหากว่าเราอยากจะมาดูแบบว่าทัศนียภาพเขียวๆหรือว่ามีผลไม้กินน่ะเราควรจะมาช่วงไหนดีครับ
อ่า
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับก็ประมาณเดือนกรกฎานะครับที่ที่ปางต้นผึ้งนะครับจะมีผลไม้นะครับมีทุเรียนนะครับทุเรียนที่อยู่บนยอดเขานะครับเป็นทุเรียนที่อร่อยมากนะ
อืม
ครับ
ครับนุ่มเนื้อนิ่มนวลเหนียวนึบ
โอ้โหกลืนน้ำลายอึ๊บอึ๊บ
นะครับอร่อย
อืม
อืม
สองจะมีลองกองนะครับแล้วก็มีลังสาดเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับตอนนี้ที่อุตรดิตถ์จะมีลังสาดที่อร่อยนะ
ครับ
ครับ
ครับได้คุณภาพดีเชิญชวนนะครับมามาเที่ยว
เรียกได้ว่าหนึ่งวันของเราวันนี้นะครับตามรอยรางเที่ยวปางต้นผึ้งเสียอย่างเดียวเนี่ยกินทุกอย่างแล้วยกเว้นน้ำผึ้งเราไม่ได้กินเลย
เออ <laughs>
อุ๊ยอุ๊ยคิดออกแล้ว
ครับ
รอบหน้าเนี่ยเราชวนพี่น้ำผึ้งนางพญาผึ้งของเราเนี่ยมาเที่ยวดูดีไหม
ดีครับดีครับอ่าเผื่อว่าเราจะได้ทางน้ำผึ้งแล้วก็ได้ทุเรียนกลับไปกินด้วย
อืม ทุเรียน
<laughs>
<laughs> แต่น่าเสียดายนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วอ๋อขอบคุณผู้ใหญ่แดงมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อุด้วยนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ แล้วก็ขอบคุณนายสถานีรถไฟทุกคนเลยนะครับอ๋อที่สำคัญท่านนายกด้วยนะครับแล้วก็ชาวบ้านปางต้นผึ้งทุกคนเลยนะครับที่ทำให้ one day trip ของเราวันนี้สนุกแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยครับ
ใช่แล้วครับและกลับมาพบกับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์กันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราทุกคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
พี่อู
ว่า
รถตู้เขาไม่รอเราแล้วนะเราต้องกลับรถไฟกันเองนะครับ
แกกลับก่อนได้เลยเพราะว่าตอนนี้พี่คือคนของปางต้นผึ้งแล้วรับไหมครับ
ไป รับสิคะยินดีต้อนรับค่ะ
รับสิครับ ลาก่อนแห้วพี่จะรอกินทุเรียนเลย
กินมะยงชิด ประทังชีวิตในป่าก็ได้
เราก็กลับทางเข้าเรื่องของเรา